เขาฟากฟัดฟัด แยงฟากฟัดพัดสวัสดีครับผมฮานาซุมิเป็นคนญี่ปุ่นนะครับวันนี้ผมจะอยากพูดถึงเรื่อง challenge ของผมนะครับเมื่อต้นเดือนของกุมภาเวลาเล่น Facebook อยู่กับข้อมูลนี้นะครับ Young Man Can Stand Up Online Contest นี่คือการแข่งขันของ Stand Up Comedy นะครับแล้วอาชีพของผมคือนักแสดงตลกนะครับก็ผมสนใจว่าฮานาซุมินักแสดงตลกญี่ปุ่นคนนี้สู้กับนักแสดงตลกคนไทยได้หรือเปล่านะครับ น่าสนใจมากๆนะครับแล้วมีรางวัลด้วยก็ผมตัดสินใจว่าลงสมัครงานนี้นะครับแต่ชื่องานนี้คือ Young Man Can Stand Up ตอนนี้อายุ36เป็น Young Man ได้หรือเปล่าแต่ผมคิดว่าผมมาอยู่ไทย5ปีก็5ขวบก็ได้ใช่ไหมเป็น Young Man ก็ได้ใช่ไหมครับแต่ยังมีปัญหานะครับว่าในรอบออดิชั่นผู้เข้าแข่งขันทุกคนต้องเลือกหัวข้อจาก3หัวข้อนะครับหัวข้อที่1เดียวรัก เดียวหรือน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักใช่ไหมครับผมไม่มีเรื่องเกี่ยวกับความรักก็เลือกหัวข้อนี้ไม่ได้หัวข้อที่2เดียวหน้าจอ หมายถึงว่าอะไรอยู่ห้องน้ำหรือเปล่าหัวข้อที่3เดียว เธอชาวไทยคืออะไรวะแปลว่าอะไรนะคำว่าเธอใจ Google แล้วไม่เข้าใจไม่เคยเรียนในโรงเรียนด้วยที่จริงสำหรับผมเลือกหัวข้อจากทั้ง3หัวข้อยากมากแต่ผมตัดสินใจนะครับตัดสินใจว่าเลือกหัวข้อ เดียวทูชาวไทยแต่ไม่รู้จักคำว่าทูตนะครับผมก็เลยตัดสินใจว่าจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับ ทูต ชาวไทยเสียงใกล้ๆกันก็อาจจะโอเคนะครับเราถ่ายคลิปปุ๊บส่งคลิปปุ๊บแล้วอัพคลิปของผู้เข้าแข่งขันทุกคนในช่อง YouTube ยืนเดี่ยวผมอยากรู้ว่าผู้เข้าแข่งขันของอึงตลกขนาดไหนนะครับก็ลองไปดูคลิปของอึงดูคลิปแล้วฟัง ไม่รู้เรื่องเลยเวลาเราเรื่องนะครับทุกคนพูดเร็วกว่าปกติใช้คำศัพท์ยากๆด้วยก็ดูคลิปแล้วผมยังไม่รู้ว่าคนไหนเป็นตลกผมก็เลยไม่ค่อยมีความมั่นใจนะครับรู้สึกว่าผมจะเข้ารอบสุดท้ายได้หรือเปล่าผมจะผ่านรอบออดิชั่นได้หรือเปล่านะครับแต่ผมต้องเชื่อตัวเองนะครับเพราะ ผมเป็นคนญี่ปุ่น ผม japan ผม japan ฮันเน่และวันที่ 23 กุมภาพันธ์วันที่มีการประกาศนะครับทีมงานประกาศว่าผู้เข้าแข่งขันทุกคนทั้งหมดประมาณ120คนแล้วหัวข้อละ5คน เข้ารอบสุดท้ายได้นะครับต้องบอกว่าผู้เข้าแข่งขันทุกคนเป็นคน thai นะครับคนต่างชาติ คนเดียวนะครับแล้วผม เข้ารอบสุดท้าย ได้ ผมเป็น15คนสุดท้ายนะครับแล้วโทรมาจากทีมงานนะครับคุณฮานะคุณเข้ารอบสุดท้ายได้ค่ะวันที่27จะมีรอบสุดท้ายค่ะโอ้เดือนมีนาหรอครับไม่ใช่ค่ะ เดือนนี้ค่ะโอ้ยเร็วๆนี้ใช่แล้วค่ะกรรมการรู้จักมุก ของรอบออดิชั่นแล้วค่ะก็วันที่27คุณจะเล่าเรื่องอื่นๆค่ะภายใน10นาทีค่ะมีแค่อีก4วันหรอผมไม่ใช่คน thai สำหรับผมทำร่วมไหมเราร่วม10นาทีก็ต้อง ฝึกอยู่นะโอ้ยทำได้หรือเปล่า โอเคค่ะขอบคุณค่ะมีแค่อีก4วันทำร่วมไหมไม่ไหวแน่ๆโอ้ยทำยังไงดีแล้วผมตัดสินใจนะครับว่าผมจะเล่าเรื่องที่แรกนะครับตอนมาถึง thai ปีแรกผมมีโอกาสขึ้นเวที นั่นคือครั้งแรกผมแสดงโดยภาษา thai นะครับครั้งนี้ผมออกการของยืนเดี่ยวครั้งแรกก็จะเล่าเรื่องที่แรกสำหรับผมดีกว่าแล้วถึงเวลาครับวันที่27นะครับผมไปแสดงแบบ เต็มที่นะครับเป็นแชมป์ ไม่ได้ รับรางวัลก็ไม่ได้นะครับแต่ผมพอใจนะครับผมทำเต็มที่แล้วได้มีประสบการณ์แบบดีๆนะครับได้มีผู้ใหม่ด้วยบอกเลยว่าวันหนังสนุกจริงๆนะครับแล้วในช่องยืนเดี่ยวมีการแสดงของผมด้วยนะครับทุกคนต้องเช็คเองว่าคนญี่ปุ่นคนนี้เล่นสแตนด์อัพคอเมดี้โดยภาษาได้คนนี้สู้กับคน thai ได้หรือเปล่านะครับผมเชื่อว่าผมสู้กับคน thai ได้แล้วนะครับผมอย่างไรก็ถ้าจะมีโอกาสแบบนี้ผมจะไป challenge อีกครั้งนะครับนี่คือ challenge ของครั้งนี้นะครับผมเป็นไงบ้างนะครับครั้งนี้ประมาณนี้นะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมมีเพจ Facebook Instagram Twitter TikTok ด้วยช่วยกดติดตามด้วยนะครับต้องกดติดตามนะครับโอเคทุกคนขอบคุณที่การมากๆเลยนะครับผมสวัสดีค่ะ บอกเลยว่ารสชาติซามูไรจริงๆนะครับ